เป็นไรเนี่ยเธอ
เออทำไมเอ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
เฮ้ย
เธอ
ไม่ตลก
แล้วเธอลูกแขนโอปอทำไมเนี่ย เธอเป็นอะไรอุ้ยโอปอจีเป็นอะไรไม่รู้
เฮ้ยพี่เอว
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยชักกระตุกแล้วเทน้ำเลย
น้ำมนต์น้ำมนต์ไหนผีเข้าหรือเปล่า
ยา
อุ้ย
ขอยา
โอมนะโมสดุ
คือตอนแรกนึกว่าแกล้งแต่คือเล่นมุกตลกไปเท่าไหร่ก็ไม่ขำไงปกติเส้นตื้นตายต้องขำแล้ว โอ้สู้เป็นไรสู้เป็นไรนะทำไมทำตัวพันนี้กลับบ้านเลยจะไม่อยู่เลย
เป็นอะไร
ของขาด ช่วงนี้ของขาด
โอ้ย
ก็ โอมนมัสการ แล้วก็สวัสดีชาว จู หลือทุกคนด้วยนะครับผมนะก็คือวันนี้นะครับผมน้องๆเห็นตาพี่ไหมครับ คือช่วงนี้เนี่ยนะครับผมน้องโอปอเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า เรียกว่าไงอะคือใกล้ถึงเวลาที่จะกลับแล้วว่าก็เลยแบบว่าจะมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ <laughs> ซะหน่อยนะครับผมนะวันนี้ก็คือคนถือกล้องก็คือมารามิวนั่นเองนะครับผมนะก็คือแผนการนะครับผมเนี่ยนะครับผมจะแกล้งติดจุดจุดจุด มันเพื่อนก็รู้ว่าติดอะไรอะอาการแบบ
ติดหลีหู
ไม่ใช่ก็คือผมเนี่ยจะแกล้งติดนะติดยานะครับผมนะทุกคนแล้วแบบว่ายังไงดีแบบของขาดต้องการโอปอแบบจะลวนลงลวนลามอะไรเงี้ยนะครับผมนะทุกคนแต่ผมเนี่ยคือมิวรู้แผนนี้นะแต่มิวก็จะตามน้ำไปด้วยนะผมทุกคนแล้วมาดูปฏิกิริยาโอปอกันเลยดีกว่านะครับผมทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับผมทุกคนก็ช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์และกดติดตามพี่ทีมไว้นะครับให้ถึงแบบสัก 4,300,000 ก่อนก็ได้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมทุกคนแล้วก็เดี๋ยว เพลงใจงามใกล้จะปล่อยแล้วนะครับผมทุกคนน่าจะเป็นวันเสาร์นี้นะครับผมนะก็รอติดตามด้วยหรือคลิปนี้อาจจะปล่อยหลังอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมทุกคนตอนนี้โอปออยู่ด้านบนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมรีบตั้งกล้องกันนะครับโอเคเจอกัน โอเคครับผมทุกคนครับตอนนี้มาอยู่กับเว็บเด็กเทพสปินนะครับคือตอนนี้มีโปรโมชั่นเติมเงินคูณ2นะครับคือเติม50ได้100เติม100ได้200แล้วรู้สึกว่าคือตอนนี้มันมีแจกเครดิตฟรีด้วยใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับผมก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับอ่ะนี่ระบบใหม่มาแล้ว True Wallet ครับผมกดเติมเงินไปเลย นี่ครับผมอันนี้คือเบอร์ wallet ที่เราต้องเติมไปนะครับผมมี wallet อยู่นะผมจะเติมไปแค่50 บาทนะครับเพราะมันเติมเงินคูณ2นะโอเคครับผมตอนนี้ผมเข้ามาที่หน้า wallet แล้วนะครับผมกดโอนเงิน 0889453736 ใส่จำนวนเงินยืนยันการโอนเงิน ปึ๊บ โอเคนะครับผมเราก็กรอกเลขอ้างอิงนะครับผมเขียนว่าหมายเลขการทำรายการเห็นปะครับผมทุกคนเราก็ใส่ไปเลย130 เครดิตแล้วทุกคนมาวันนี้เราจะมาสุ่มวงล้อเพชร Free Fire นะครับผมทุกคนนะกดสุ่มครั้งละ10 เครดิตครับผม เฮ้ยบ้าไปแล้วรอบแรกใน 3,697 เพชรมันบัก
อ๋อ
ขอลองสุ่มอีกครั้งดิ โอ้โหมันได้เครดิตแล้วว่ะแต่ไม่เป็นไรมันได้เครดิตกลับมาไง68
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพชร
ก็ยังดี
ยังดียังดียังดีไปเดี๋ยวเราเติมเลยเติมเลยมาครับผมมาที่เว็บเติมเกมนะครับปั๊บ ยืนยันเรียบร้อยเพชรเข้าหรือเปล่ามาดู มี 3,000 กว่าเพชรแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมทุกคนเติมเงินคูณ2นะช่วงนี้อย่าลืมรีบไปนู่
เป็นไรเนี่ยโอยโอยอยู่ได้
ขอน้ำไปดิ น้ำเปล่าอ่ะ
บอกน้ำเปล่าให้ดีหน่อย
อ่ะพี่เดมนะ
เป็นไรเนี่ยเธอ
ทำไมเฮ้ยเฮ้ย
เอาเธอ
เฮ้ย
เธอ
ไม่ตลก
แล้วเธอลูกแขนโอปอทำไมเนี่ย
พี่ทีม ไปกินไก่กันท่าไหนออกมาขนาดนี้
บ้าหรือเปล่ามันโกมาไก่อะไรยังไม่ได้กินสักอัน
ก็เห็นแฟนรถกันไปตอนตี 4
บ้ามันไปไก่เนม
พี่เนมอยู่ไหนอะ
โอ้ยเธอเป็นไรทำเสียงดีๆเหมือนคนโรคจิตเลย
โทรหาเลยดิ
พี่เนมนอนแล้วอย่าไปกวนเขา
เมากาวเหรอ
โอ้ย
โอ้ยเป็นอะไร
เฮ้ยโทรศัพท์
ไม่รับสายวะ
เป็นอะไรเนี่ยโอ๊ย
ของก็ขาดอยู่
อะไรขาด
อะไรของขาดวะ อะไรสิ
เธอเป็นอะไร
อะไรดิ พี่มิว
อะไร
เป็นแชทนัดรับอะไรก็ไม่รู้
ไหน
นัดรับ
เฮ้ยอย่ายุ่งดิ อย่ายุ่ง
โอ้ยเป็นอะไร
ขึ้นไปนะ
อย่ายุ่ง
โอปอไปดูดีๆเป็นอะไรน่ะ
เป็นอย่างวะน่ากลัวแท้ กล้าจับอ่ะ
เฮ้ยเกิด
ไม่จับมือน้องอีกพี่ชายได้
มานั่งกับพี่
ไม่นั่งน่ากลัว
มานั่งเลย
ไม่ปกติ
เธอเป็นอะไร
ไม่ปลอดภัยด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดแอร์เร็ว
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เป็นอะไรเนี่ยออกไปข้างนอกมาก็เป็นอย่างเงี้ยจะโดน
มียาไหม
มีพารา
ขอยาหน่อย
โอ้ยเป็นอะไร
ขอยา
มีพาราเอาไหม
ขอด้วยนะ
คิดจะรักคิดถึงคิดแค่ เป็นไรวะพี่มิวโอ้โห
เออ
พี่ดูตาดิ
เออ
แล้วเมื่อกี้มีแชทอะไรไม่รู้ส่งของอะไรแล้ว
เออโบไปบอกนะดูมันดิ
น่ากลัวว่ะ
มันหลับไปแล้วไม่นั่งเถอะไม่น่ากลัวแล้วมันหลับไปแล้วแหละมันคงไม่มีอะไรแล้วแหละ
พี่มิวน้องมันแปลกๆเดี๋ยวนะ
เออ
แชทออกปะวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
โอ๊ย
ย
เธอทำอะไรเนี่ย
โอ้โห
เธอ
เป็นไรวะ
คนเป็นบ้าเลยอะ
เป็นไร
หอม
หอมไม่ได้อาบน้ำทีแต่เมื่อวานนะ
หอมจัง
พี่ว่าการหนักแล้ว
อาการหนักจริงๆไม่ได้อาบน้ำเมื่อวานทำไม
โอปอ
เธอจะไป
โอปอ
หอมวะ
พี่ขอหน่อย
ขออะไร
โอปอพี่ขอหน่อย พี่อิม พี่อิมมานี่หน่อย พี่อิม
พี่ทีม
พี่อิม
เราล้างพี่อิ่มแล้ว
เธอ
เป็นที่อะไรนะ
พี่อิ่มหอมไหม
โดนหนึ่งทีโดนหนึ่งที
เอ้ามิวเหรอ
ไปหาเร็วไปจุ๊บจุ๊บสักทีนึง
พี่เนม
จ๋า
ผมขอยาหน่อยดิผม ขาดมาหลายวันแล้วเนี่ย
โอ๊ยเธอ
ได้ออกจากบ้าน
ฝากพี่ฝากมาเลยนะปอพี่ไปห้องน้ำก่อน
ได้เร็วๆนะพี่มิวน่ากลัวมาก
เออ
ปวดหัว
หาอุปกรณ์ป้องกันตัว
เอ้าโอปอเหรอ
ไม่ใช่เนี่ยอันนี้ พี่กี้
โอ้ยสับสนไปหมดแล้ว
ชัดเลยตั้งกล้องนี่ก็ได้
เมื่อกี้
สู้เป็นไรสู้เป็นไรนะทำไมทำตัวพันนี้กลับบ้านเลยจะไม่อยู่เลย พี่ฟุ๊กพี่ดิมเป็นไรอ่ะ พี่ดิมเป็นไรอ่ะ
ทำไมอ่ะก็นอนเนี่ยทำไมขอบตามเป็นกันวะ
A few moments later.
เธอเป็นอะไรอุ้ยโอปอดีเป็นอะไรไม่รู้
เฮ้ยพี่มิว
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยชักกระตุกแล้วเทน้ำเลย
น้ำมนต์น้ำมนต์อยู่ไหนผีเข้าหรือเปล่า
ยา
อุ้ย
ขอยา
โอ้นมันสะดุดลง
โอ้ โห เราขำ
ขอยา
เออพี่ดีเป็นอย่างนี้ก็ดีนะเราได้แกล้งได้เออเราจะได้แกล้งได้ไม่รู้ด้วย เราทอดมา
เธออาหารมาแล้ว
เคี้ยวเลยจ้าอร่อยไหมจ๊ะ ไม่อร่อยไหมจ๊ะเคี้ยวแล้ว
แล้วสรุปมันเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันหลับไปแล้วอะโอปอฝากดูด้วยนะ
หลับแล้ว
ฮัลโหลทุกคนนะคะตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ดีมนะคะก็มาดูเป็นอะไรนะคะอาการพอดี ไม่คือตอนแรกคิดว่าพี่ดีมแกล้งเว้ยแล้วก็คือแบบว่า เอาเลย ซีไอแล้วคือตอนแรกนึกว่าแกล้งแต่คือเล่นมุกตลกไปเท่าไหร่ก็ไม่ขำไงปกติเส้นตื้นจะตายต้องขำแล้ว โอ้พี่เนมสตาร์ทรถยังไงอะไม่รู้แล้วน่ากลัว
เออใจเย็น
พี่
น้องเป็นที่อะไรเนี่ย
เออโอปอจะกลับบ้านแล้วโอปอกลัวแล้ว
พี่น้อง
เอาหนีไปออกนอกบ้านแล้วทุกคนชิบหายแล้ว
เอออยากไปนะกลัว
นี่กล้อง
กล้อง สวัสดี
จะไม่ได้อ่านนะ
อ้าว
พี่ถือมาเฉยๆเป็นพ็อป
ว้ายว้ายว้าย ไม่อยู่แล้ว
พี่อัดคลิปแกล้ง
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออะไรก็กล้องอยู่นี่นี่
ไม่เชื่อ
จริงๆ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อ ทุกคน
โอเค
เอาคืนแน่โดนแน่
โอเคครับผมทุกคนครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับแกล้งติดยาเลยครับผมนะตอนแรกเนี่ยคือที่ผมคาดการไว้นะน่าจะแบบเป็นห่วงอะไรอย่างนี้แต่ความจริงอะกลัวมากกว่าอีกนะครับผมทุกคนแบบไม่เป็นห่วงพี่เลยอะแต่เอาจริงๆอะข้างนอกพูดอย่างนี้แต่ในใจอาจจะเป็นห่วงนะครับผมทุกคนเพราะว่าเห็นแบบไปเอายาให้หน่อยไปเอาผ้ามาชุบน้ำ
เต้นให้ดูด้วย
เอ้ยแต่ได้ดูด้วยใช่ไหมเอ้ยแต่เดี๋ยวมันเหมือนตอนพี่หลับเนี่ยมันเหมือนอาหารแมวมันเข้าปากพี่อะ
คิดไปเอง่
ไม่ใช มันเป็นยาพาราพี่ฟุกให้กิน
ยาพาราอะไรอาหารหมาหรืออาหารแมวชัดๆเลยอะ
ไม่ใช่
รสชาติมัน
จริงๆยังติดปากอยู่เลยเนี่ย
คิดมากเปล่า ไม่ใช่เห็นไหมไม่มีใครรู้เรื่องเลยมีแต่หยิบพาราที่พี่ดีมสั่งอย่างเดียวน่าจะยาพารา
ยาอะไรวะ
ยาหมายาแมวอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นรูปแมว มันก็เขียนว่าพาราแมวอะไรสักอย่าง
เวอร์เวอร์
ในแค่ทุกคนนะ
โอ้ยว่าแล้ว
ก็จะแกล้งเขาแต่โดนเองอะครับทุกคน
โอเคครับทุกคนครับอย่าลืมติดตามช่องมาลามิ้วดีเจดรีมเมอร์จานทีมโอปอสกาเลตอินเทอร์เน็ตทีวีไปแล้วครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย